ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมภ์ประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับ คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบา แล้วก็เสริมด้วยวิชาไพ่โหราศาสตร์นะครับ เป็นการย้ำเข้าอีกว่านะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะจะมีแนวทางแก้ไขอย่างไรนะครับ เอาละนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ชาวราศีกุมนะฮะจะมีดาวประจำตัวคือดาวพระราหู แน่นอนครับ พระราหูเนี่ยใช้เวลาในการโคจรหนึ่งราศีนะครับ ก็ใช้เวลาโคจรอยู่ที่เดือนครึ่งเอ่อหนึ่งปีครึ่งนะครับ ก็คือนะสิบแปดเดือนนั่นเองนะ ก็ยังคงอยู่ในราศีมีนนะครับ เราเรียกว่าตนุยังคงอยู่ในเรือนของกระดุมพระก็แสดงว่าเรายังคง นะครับ ให้ความใส่ใจสนใจเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ การเงินการทองกระแสเงินสดนะครับ ก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเดิมของท่านนะมีดาวอะไรตั้งรับก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าเราจะไปข้องแวะเกี่ยวกับเรื่องนั้นที่เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองนะครับ ก็ต้องบอกว่าดาวหลายๆดวงนะครับ ได้โคจรออกไปจากราศีมีนก็เลยไม่ได้กระทบกระเทือนกับชาวราศีกุม มากนัก เพราะดาวพระราหูค่อนข้างจะอยู่ดีมีสุขพอสมควรนั่นก็หมายความว่า ถ้าเราเป็นคนที่มีศักยภาพนะครับ เราก็สามารถหาเงินหาทองได้ตามเป้าหมายที่เราคาดหวังได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่เทพฮินดูเนี่ยจะมาช่วยเรานะครับ อย่างไรบ้างนะครับ ให้การเงินการทองเราดียิ่งเข้าไปอีกนะครับ ก็คือ นะครับได้ไพ่นะฮูรุมานะครับ หรือไพ่พญาเต่านั่นเองนะครับ ก็คือพระนารายณ์ท่านอวตารลงมานะครับ ก็คือเป็นในเรื่องของความมั่นคงนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ชาวราศีกุมสามารถทำงานใหญ่ นะทำงานที่มันมีพื้นฐานมั่นคง หมายถึงว่าถ้าเราจะจับงานที่มันมีผลตอบแทนเนี่ยเป็นเรื่องของการเงินการทองเนี่ยพยายามเลือกนะครับ องค์กรหรือบริษัทที่เราดีลงานด้วยแล้วเขามีความมั่นคงในเรื่องของการเงินการทอง หรือ การเงินการทองจะทำอะไรก็แล้วแต่ควรที่จะนะครับมีความมั่นใจอาจจะได้เงินมัดจำมาก่อนหรืออะไรมาก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเป็นลักษณะของปากเปล่าเพราะไพ่เนี่ยเป็นไพ่แห่งความมั่นคงนั่นก็หมายว่าเรื่องของธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองอาจจะต้องเข้าไปข้องแวะเกี่ยวเรื่องของกฎหมายหรือข้อกฎหมายที่ทำให้เราเองมั่นใจว่าที่เราไปดีลหรือเราไปเจรจาที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองเนี่ยมันมีโอกาสได้มากกว่าเสียนะครับนะไพ่ก็มาบอกประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่โหราศาสตร์จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับก็คือได้พระจันทร์ นะครับกับพระฤหัสบดีซึ่งเป็นคู่ธาตุแปลว่าได้แน่ๆเป็นคู่ธาตุดินนะครับมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินก็ทำอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือเวลาจะทำธุรกิจธุรกรรมสัญญายังไงนะครับเราไม่เอาปากเปล่านะเราก็ต้องมีการวางเงินมัดจำไว้ก่อนนะครับหรือทำข้อสัญญาอะไรที่มันมั่นคงนะครับจะดีนะครับหาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระนะครับคาถาที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทองเสริมโชคเสริมลาภเสริมโอกาสเสริมวาสนาไม่ว่าจะเป็นคาถาเงินล้านหรือคาถาอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเงินทองลองดูนะครับคุณจะประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งนะครับเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวนะครับพระอาทิตย์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระอาทิตย์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองนะครับรวมทั้งแฟนนะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็ประมาณว่าตั้งแต่วันที่สิบห้าเลยนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนนะเวลาตีห้าสามนาที ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเราไปสถิตอยู่ในราศีเมถุนที่เราเรียกว่าภพปุตตะก็ คำว่าปัตตนิกับคำว่าปุตตะเวลาเจอกันเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าเรื่องของความรักเกิดขึ้นแน่ๆสำหรับชาวราศีกุมคำว่าเกิดขึ้นแน่ๆก็ต้องดูช่วงดูวัยด้วยนะถ้าเกิดว่าเราเป็นในลักษณะที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย นะก็อาจอาจจะเป็นในลักษณะของการรับสมาชิกเพิ่ม นะอาจจะเป็นในลักษณะรับพนักงานลูกน้องอ่าประมาณนี้เพิ่มนะแต่ถ้าเกิดเป็นวัยหนุ่มสาวอายุ ตั้งแต่เริ่มจะมีความรักได้เนาะไปจนถึงอายุไม่ถึงสักสามห้าอะไรประมาณนี้เนี่ยช่วงนี้มีโอกาสมากนะแต่ต้องเป็นโสดด้วยนะ นะเพราะคำว่าปัตตนิแปลว่าคู่ครองหรือแฟนปุตตะแปลว่าความสดใสร่าเริงรักครั้งแรกนะอันเนี้ยมีโอกาสถ้าเกี่ยวเรื่องของความรักถ้าไม่เกี่ยวเรื่องของความรักก็จะเป็นเรื่องของคู่สัญญาหาคู่สัญญาเพื่อทำธุรกิจธุรกรรมอะไรประมาณนี้นะก็ต้องบอกว่าไม่ได้เสียหายอะไร นะก็ถือว่าดีแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของความรักหรือความรู้สึกอะไรเพราะเดี๋ยวจะมีดาวศุกร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในราศีเมถุนนั่นก็เป็นการบอกว่าเป็นลักษณะของความสำเร็จแบบเต็มคาราเบลเลยนะก็ยินดีด้วยนะไม่ได้เสียหายอะไรเดี๋ยวเรามาดูไพ่ นะจะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับก็ได้ไพ่ นะครับ ภัทรการีนะเราอาจจะมีจริตหรือเราอาจจะมีความรู้สึกชอบนะครับคนที่ ค่อนข้างจะตามใจเรานิดนึงนะฮะเราดูจากภาพเนาะก็จะมีคนอยู่ข้างหน้าคอย นะครับทำตามสิ่งที่เราปรารถนาอ่าเอาอาหารเอาเครื่องดื่มอะไรมาให้นะแต่ก็อย่าประมาทเพราะว่าข้างหลังเนี่ยยังมีมือที่ไม่รู้ ว่าคืออะไรนะหมายจะทำให้เรายุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหรือเปล่านั่นก็หมายความว่าในเรื่องของความรักหรือความรู้สึกเนี่ยนะครับจะ บ่งบอกว่าเราเนี่ยจะใจอ่อนนะกับคนที่เขาใส่ใจหรือดูแลเราเป็นพิเศษนะแล้วก็จะให้เราในสิ่งที่เราปรารถนาแต่การที่ว่ามีมีดอยู่ข้างหลังนั่นก็หมายถึงว่าให้คุณเช็คหน่อยว่าเขามีเจ้าของหรือเปล่าเขามีใครไหมอ่าเช็คให้ดีนะถ้าเกิดต่างคนต่างโสดก็ถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากแต่ถ้าเกิดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจมันอาจจะเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นเองนะแต่บอกได้เลยว่าเราเองเนี่ยจะใจอ่อนกับคนที่เขาพร้อมเปย์พร้อมจ่ายหรือ ทำตามที่เราปรารถนาหรือตามใจเราอะประมาณเนี้ยนะก็ให้ระมัดระวังไว้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ นะครับโหราศาสตร์นะก็ได้พุธศุกร์ก็คือเป็นช่วงที่ลุ่มหลงกันนะฮะนะไพ่มาย้ำนะว่าเรื่องของความรักเนี่ยมันเป็นลักษณะของความรักมันไม่ใช่ความรักแท้ในช่วงนี้มันเป็นลักษณะของความลุ่มหลงที่เกิดขึ้นดาวศุกร์เป็นดาว ความรักของโลกดาวการเงินของโลกราหูเนี่ยเป็นดาวมัวเมาลุ่มหลงเมื่อเจอกันเมื่อไหร่ก็เป็นลักษณะของการหลงชั่วคู่ชั่วยามนะบางคนหนักถึงขั้นที่ขนาดว่าทิ้งลูกทิ้งเมียไปเลยก็มีเหมือนกันนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะในเรื่องของการยับยั้งชั่งใจเพราะค่อนข้างที่จะยุ่งยุ่งวุ่นนะแล้วก็บางครั้งเราก็ ห้ามใจตัวเองไม่ได้นะด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์กับดาวราหูเนี่ยเป็นดาวที่เขาเรียกเป็นดาวกิเลส นะที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถบรรลุธรรมกันกับมาจากดาวศุกร์ราหูเนี่ยส่วนหนึ่งด้วยนะก็เป็นเรื่องของกิเลสตัณหาเรื่องของกามตัณหาวิภวตัณหานะทะยานอยากในลักษณะ ของความต้องการนะตาหูจมูกลิ้นกายใจโอ้ไปละอ่ะไม่เป็นไรนะก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับอ่ะประมาณนี้ ต่อไป นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะ ดาวพระอังคารท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมษ เราจะเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่า สังคมคนสนิทคนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยในราศีพิจิกเนี่ย เราจะเรียกว่าภพวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตการงานการกระทำความรับผิดชอบต่างๆเนาะ ก็ต้องบอกว่าในลักษณะของดาวพระอังคารในช่วงของ นะปีนี้หรือเดือนนี้นะเอาเดือนนี้นะ ดาวอังคารเนี่ยโดดเด่นมากเป็นเกษตราธิบดีมีเกณฑ์ที่จะเจอเพื่อน ที่เป็นกัลยาณมิตรคอยให้ความช่วยเหลือนะในลักษณะต่างๆมีความหวังดีให้ นะในกรณีที่ในพื้นดวงคุณไม่เสียแล้วก็ไม่มีดาวจรที่เสียหายมาเจอนะอย่างนั้นมีโอกาสสำเร็จสูงอีกภพเรือนหนึ่งก็มีเกณฑ์นะครับดาวเจ้าเรือนกัมมะไปสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะมักที่จะทำงานแล้วมีความรู้สึกสบายใจเหมือนเราทำงานกับคนที่สนิทคนที่รู้ใจ นะแล้วก็ทำผลงานออกมาได้ดีนะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะ โดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการเข้าหานะเกี่ยวกับเรื่องของคนหมู่มากการติดต่อประสานงานในลักษณะต่างๆนี่แหละก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็ดีนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะได้ไพ่ นะครับเทพโอสถเนาะ คือเทพโอสถก็คือน้ำอมฤตนั่นแหละนะนั่นก็หมายถึงว่าการติดต่อของคุณการเข้าหาของคุณเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นไปในลักษณะผลประโยชน์ร่วมกัน นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณอยากจะทำอะไรยังไงคุณก็ต้องบอกให้ชัดเจนว่า โครงการนี้โปรเจกต์นี้เป็นอะไรยังไงทำแล้วได้อะไรเสียอะไรต้องระมัดระวังอะไรอะไรก็คือหลักๆก็คือคุยเรื่องของผลประโยชน์นั่นแหละแล้วเราก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนแวะเวียนเข้ามาหาเอาสิ่งดีๆสิ่งมงคลต่างๆมาให้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็สุดแท้แต่ก็ถือว่าโอเคถือว่าดีนะแต่ก็ คุณก็ต้องพิจารณาให้ดีนะบางทีเอานู่นเอานี่มาให้มีนัยยะซ่อนเร้นหรือเปล่านะเพราะว่าการที่คนเอาของมีค่ามาให้เราเนี่ย มันก็ต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับแลกกันนะก็ให้เรามาระวังไว้นะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สินะท่านจะเสริมเรื่องนี้อย่างไรอาทิตย์นะครับแล้วก็พฤหัสนะแล้วก็ดาวมฤตยูจริงๆคู่นี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ดีนะดาวอาทิตย์พฤหัสเขาเป็นคู่มิตรอยู่แล้วส่วนดาวมฤตยูเนี่ยก็เข้าไปทำให้ เขาเรียกว่าคือมันเป็นดาววุ่นวายนะครับ ให้เราแบบเหมือนกับระมัดระวังหน่อยดาวมฤตยูเจออาทิตย์ระวังเกียรติระมัดระวังเจอพฤหัสก็บางทีอาจจะเจอคนที่มีความคิดพลิกแพลงแอบที่เขาเรียกว่าครูวิเศษก็อาจจะเจอได้นะก็ถ้าเรามองในมุมดีก็คือถือว่าเรามีโอกาสเจอคนที่พัฒนานะเรื่องงานได้ดีก็ถือว่าโอเคนะ ที่ ประสบผลสำเร็จแล้วกันนะครับเพราะว่าหนึ่งดาวอังคารตอนนี้เป็นเกษตรอยู่ในราศีเมษอันนี้ดีอยู่แล้ว เนาะแล้วได้ไพ่ค่อนข้างเขาเรียกได้ครูวิเศษเนี่ยแล้วเป็นคู่มิตรกันด้วยก็ส่วนใหญ่เรามีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ มีศักยภาพอาจจะเป็นหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วที่ค่อนข้างจะมี ความรู้สึกว่าเออเก่งกาจแต่เขาอาจจะมีมุมมองความคิดที่เป็นเอกเทศเป็นของเขานะผิดถูกไม่รู้นะแต่ถ้ามีประโยชน์เราก็เรียนรู้กับเขาถ้าไม่มีประโยชน์เราก็อย่าไปทำตามแค่นั้นเองนะก็ถือว่าโอเคเรามีโอกาสร่วมงานกับคนเก่งมีความสามารถนะครับ นะอ่ะต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดหนึ่งนะ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกันเนี่ยอันนี้เป็นภพที่ต้องระมัดระวังนะเราจะเรียกว่าภพความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจโรคภัยไข้เจ็บ ที่เราเรียกว่าภพมรณะอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะ เป็นเรือน เขาเรียกว่าปุตตะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาไอเดียจินตนาการ ช่วงวันที่สิบจนถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเวลา หกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีคือความมั่นคงมีเกณฑ์ที่เราจะมีไอเดียหรือจินตนาการความคิดค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีบุตรหลานลูกหลานคอยช่วยเหลือในลักษณะต่างๆเนาะอันนี้ก็ถือว่าดีนะจะลงทุนจะเก็งกำไรจะอะไรยังไงนะแต่ก็ นะลงทุนที่ ที่มันเกี่ยวกับตัวเรานะไม่ไม่ได้อิงกับภาพรวมอย่างเช่นพวกตลาดเซ็ต อะไรประมาณนี้หุ้นต่างๆอะไรแบบนี้มันไม่ไม่ได้เกี่ยวกันนะเพราะอะไรที่มันเกี่ยวกับคนหมู่มากหรือคนหมู่รวมเนี่ย นะมันไม่ได้อยู่ที่พื้นฐานดวงเราอย่างเดียว นะมันจะอยู่ของดวงบางทีดวงเขาเป็นขาลงแล้วดวงเราดีแล้วเราก็ไปเล่น อ่ามันมันก็ยังไงมันก็สู้ตลาดไม่ค่อยได้นะเพราะตอนนี้เนี่ยโอ้โหตลาดหุ้นไทยนี่ เทกระจาดกันชนิดที่แบบว่า นิวโลแล้วนิวโลอีกนิวแล้วนิวอีก <laughs> ติดดอยกันเป็นว่าเล่นเลยนะฮะต้องใจเย็นๆนะฮะอ่าถ้าเกิดว่าเกี่ยวเรื่องของการลงทุนหรืออะไรอย่างนี้ต้องพิจารณาให้ดีนะช่วงนี้ไม่ใช่จังหวะที่ดีสำหรับคนที่เงินไม่พร้อมนะแต่เป็นจังหวะที่ดีสำหรับคนที่มีเงินเยอะอ่าอันนั้นแหละเขาเรียกว่ามีโอกาสฉบฉวยได้นะอ่ะอีกภพเรือนหนึ่งนะฮะมาจากเจ้าเรือนมรณะนะ มรณะไปอยู่ในเรือนของปุตตะแปลว่าความโศกโศกเสียใจผิดหวังที่เกิดจากบุตรหลานลูกหลานผู้ใต้บังคับบัญชา ที่เราหมายมั่นปั้นมือว่าคนนี้แหละจะเป็นตัวแทนของเราจะเป็นอนาคตของเราจะเป็นตัวแทนของหมู่บ้านเราอ่านะผิดหวัง <laughs> นะถ้าเป็นกาลกินีนะกลายว่าเขาอาจจะไม่พร้อมเขาอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรืออาจจะมีเหตุให้อะไรทำให้เรา คาดหวังหรือ พึ่งเขาไม่ได้ในช่วงนี้เท่านั้นเองนะก็ให้ระมัดระวังไว้ถ้าเป็นกาลกินีนะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะ โอเคเหนื่อยหน่อยนะครับถ้าเป็นในลักษณะของการงานก็พยายามทุ่มเทเต็มที่นะพยายามหา ข้อดีข้อเสียของตัวเองให้เจอ นะแล้วก็พยายาม เข้าใจเรื่องของบุคคลลูกหลานบุตรหลานคือการที่ทำอะไรกับคนหมู่มากนะครับเราคาดหวังได้ส่วนหนึ่งนะ นะเราแต่คาดหวังทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้มันไม่มีใครที่จะได้ดั่งใจของเรา นะแค่เขาให้เกียรติเราทำตามอย่างที่เราบอกก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะแต่ว่าต้องไปจำจี้จำชัยต้องให้ perfect ต้องนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะมันอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นก็แต่ก็แล้วแต่อาชีพนะถ้าเป็นนักอาชีพที่ต้องมีการแข่งขันเป็นนักกีฬากีฬาอันนี้ก็ อันนี้ก็ต้องเต็มที่เพราะกีฬาคือการแข่งขันนะเนาะการแข่งขันมันก็ต้องเต็มที่นะแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะทั่วไปงานทั่วๆไปเนี่ยเราก็ทำได้แค่ให้ทำตามกฎระเบียบนะนโยบายบริษัททำได้แค่นั้นมากกว่านั้นก็ มันจะเป็นการละลาบละล้วงกันไปแล้วเดี๋ยวมันจะยุ่งนะครับการที่เราได้ไพ่พลรามนั่นหมายถึงว่ามาเตือนในลักษณะว่าอย่าคาดหวังอะไรจนเกินไปเอาเท่าที่ พอทำได้หรือทางสายกลางดีที่สุดจะได้ไม่เครียดหรือวิตกกังวลนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะได้ไพ่พุธราหูนะก็เราก็น่าจะเบื่อหน่ายหรือเซ็งนะกับคำคำ คำไม่จริงอ่ะการแก้ตัวอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเราเบื่อนะเบื่อเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวสื่อสารราหูก็หลอกลวงเนาะเราเบื่อกับลูกน้องบุตรหลานหรือเกี่ยวกับในเรื่องที่เข้ามาข้องแวะเนี่ยมัน มันไม่ค่อยจะชัดเจนนะหรืองานหรืออะไรก็สุดแท้แต่เนี่ยมันหาความชัดเจนไม่ได้เราเบื่อในช่วงนี้เราเซ็งในช่วงนี้ที่เราจะเจอคนที่ พูดไม่จริงนะอะไรประมาณนี้รับปากแล้วก็ไม่เป็นอย่างที่บอกอะไรแบบนี้เลยทำให้เราเซ็งแค่นั้นเองในเมื่อเราเซ็งแล้วเราอะไรเนี้ยสิ่งหนึ่งเลยที่เราต้องรู้ก็คือว่า อะไรที่มันไม่เกี่ยวกับตัวเราอ่ะคำว่าไม่เกี่ยวตัวเราเราไม่สามารถไปควบคุมเขาได้ นะมันไม่เหมือนกับเราใช่ไหมถ้าเราปกติดียกแขนขวายกแขนซ้ายหันขวาหันซ้ายเรายังทำได้ไงแต่เราไปบอกให้เขาหันขวาหันซ้ายหรืออะไรประมาณนี้ มันก็ต้องอยู่ที่ว่าเขาอ่ะจะทำให้เราหรือเปล่า ถ้าเขาทำให้เราก็ไม่มีปัญหาถ้าเขาไม่ทำให้เราเราก็จะไปบังคับเขาหรืออะไรก็ไม่ได้นะแล้วก็มานั่งเสียอกเสียใจมันไม่ใช่นะ นะเราทำได้เฉพาะในสิ่งที่เราพอจะทำได้แค่นั้นเองก็คือต้องต้องทำใจให้เป็นกลางดีที่สุดนะสุดท้ายก็ หนีไม่พ้นในเรื่องของทางสายกลางเนาะอ่ะประมาณนี้ ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสบดีท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีธนู เราจะเรียกว่าภพราผลที่เราเรียกว่าภพลาภะรายได้ รายได้สองรายได้สามความโชคดีโอกาสต่างๆอีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยเป็นเรือนในราศีมีนเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ถือว่าดีนะทั้งดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ยเขาเรียกได้เงินจากหลักทรัพย์จะซื้อจะขายจะเก็งกำไรอันนี้ดี ลาภผลก็ไปอยู่ในเรือนของหลักทรัพย์เหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีกุมเนี่ยทำงานเกี่ยวเรื่องของการซื้อมาขายไปการติดต่อในหน้า ตัวแทนนะหรือพัฒนาอสังหาอะไรต่างๆได้หมดนะหรือเกี่ยวกับในเรื่องของหน้าที่การงานก็จะเป็นช่วงที่ได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่นะให้ทำหน้าที่การงานที่ เป็นผลงานอ่ะเพื่ออนาคตเพื่อเลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งอะไรประมาณอันนี้ถือว่าดีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะแต่ว่าคุณก็ต้องต้องเก่งจริงนะฮะหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่เนาะอะไรที่เราเก่งจริงเราก็ทำได้เนาะอะไรที่เราเก่งไม่จริงเราก็อาจจะต้องขอเป็นผู้ช่วยไปก่อนหรือขอเรียนรู้ไปก่อนเพราะว่าไพ่นี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความชำนาญการพิเศษเนาะแล้วยิ่งดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์ด้วยอยู่ภพที่สี่เนี่ยเก่งอยู่แล้วแล้วไพ่ใบนี้มาซ้ำด้วยเนี่ยนั่นแน่นอนเลยครับ การที่เราทำอะไรเนี่ยเนาะแล้วใครคนนึงเนี่ยเขาคาดหวังกับเราไว้เยอะเนี่ยเขามองว่าเราเก่งเขามองว่าเราจะพลิกเกมได้เขามองนู่นนี่นั่นอะไรนะมันเป็นความคาดหวังทั้งนั้น นะถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจยังไงเราก็ต้องปฏิเสธให้เป็นหรือพูดในทำนองแบกรับแบบสู้เอาไว้ก่อนไม่ใช่ว่าแสดงความมั่นใจชนิดแบบเต็มคาราเบลเลยอันนี้ก็ยุ่งละทีนี้ถ้าเกิดว่ามันได้ก็ดีไปถ้ามันไม่ได้มันยุ่งเลยนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันไว้นิดหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่นะครับจะเสริมเรื่องนี้อย่างไรต่อนะ ได้ไพ่อาทิตย์พฤหัสและก็ราหูเนาะก็ คือมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยเรื่องงานเนี่ยมันมีโอกาสสำเร็จเพราะมันได้อิทธิพลจากดาวอาทิตย์ กับดาวพฤหัสแต่ว่าราหูที่เข้ามาเนี่ยหมายถึงคอยซ้ำเติมนะฮะ ราหูก็อาจจะคอยอิจฉาริษยารอซ้ำ นะในที่ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเรามีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ต่อหน้าเนี่ย ก็หวังดีเนาะลับหลังก็อาจจะเอาเราสเละเทะตุ้มเป๊ะเลยนะนั่นก็หมายความว่า อย่างที่ผมบอกไปมันสอดคล้องกันถ้าเราไม่มั่นใจยังไงก็สุดแท้แต่นะอาจจะต้องขอมีผู้ช่วยหรืออย่าแสดงความมั่นใจจนเกินไปหรือโอ้อวดหรืออะไรประมาณนี้อาจจะทำให้เสียหายเพราะว่ามีคนที่คอยนะที่จะซ้ำเติมเราอยู่นะครับก็คือเนี่ยดูจากรูปก็คือพระราหูนั่นแหละก็ให้ระมัดระวังไว้นะฮะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดหนึ่งนะ ดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีพฤษภเนี่ย เราจะเรียกว่าภพพันธุที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ อีกภพเรือนหนึ่งนี่ดีเลยนะฮะมาจากภพสุภะที่แปลว่าความสำเร็จนะคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือ การที่ดาวเจ้าเรือนพันธุไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยอันนี้ดีอยู่แล้วนะครับบุตรหลานลูกหลานผู้ใต้บังคับบัญชานะหรือเกี่ยวกับในเรื่องของไอเดียจินตนาการเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานหรือมีความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆถือว่าดีหมดนะ แล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งเนี่ยสุภะแปลว่าสำเร็จในเมื่อสำเร็จไปอยู่ในภพสุภะสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราหวังหรือสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยมีโอกาสนะค่อนข้างที่จะสำเร็จค่อนข้างที่จะสูงนะก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้เสียหายอะไรถือว่าดีนะ นะในเมื่อดาวเจ้าเรือน สุภะไปสำเร็จอยู่ในเรือนของปุตตะนั่นหมายถึงว่าคุณเองเนี่ยจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเสมอนะอันนี้ก็ยินด้วยสำหรับบางคนอยากจะมีบุตรมีลูกมีหลานช่วงนี้ก็ถือว่า ถือว่าอาจจะตั้งครรภ์ได้มีบุตรได้นะหรืออาจจะ ลูกหลานอาจอยากจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งอะไรก็มีโอกาสนะหรือทำผลงานให้เป็นที่น่าชื่นชมนะมีโอกาสหมดถือว่าดีนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะก็ถือว่า โอเคเขาเอาตัวรอดได้นะฮะลูกหลานบุตรหลานแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การสื่อสารเนาะการที่ได้ไพ่หลอด กาปิล่าเนี่ยครับนั่นก็หมายถึงว่า เราเองเนี่ยสามารถที่จะมีวาทศิลป์ในการพูดในการปกครองนะถ้าเรามองในเรื่องของ ผลงานหรืออะไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์ที่ลูกหลานเราเนี่ยจะมีกำลังใจหรือลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาเราเขาจะมีกำลังใจก็เกิดจากการสื่อสารของเรานั่นเองนะเราจะให้เขาทำอะไรยังไงเราก็ต้องบอกจุดหมายให้ชัดเจนนะถ้าทำสำเร็จได้อะไรถ้าไม่สำเร็จทีมงานของเราจะเสียหายยังไงอะไรก็บอกกันไปก็พูดกันไปก็อารมณ์คล้ายๆกับให้กำลังใจซึ่งกันและกันนั่นแหละนะครับนะก็ถ้าเราสามารถสื่อสารได้ดีก็ผลงานก็จะออกมาดีนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่นะครับจะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะก็อันนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะครับไพ่ครอบครัวเลยนะจันทร์คุรุสุริยานะก็คืออาทิตย์จันทร์แล้วก็พฤหัสเป็นไพ่แห่งความมั่นคงนั่นก็หมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะสำเร็จและก็มั่นคงนะครับเกิดจากความสามัคคีที่ได้รับการช่วยเหลือจากบุตรหลานลูกหลานนะก็ผลงานดีสินค้าดีอะไรหลายๆอย่างดีประสบผลสำเร็จดีอ้อยินดีด้วยนะยินดีด้วยก็ถ้ามีโอกาสนะกระตุ้นยอดขายหรือให้อะไรปังๆเนี่ยก็หาพวงมาลัยดอกไม้ไปกราบเจ้าที่หน่อยนะสำหรับชาวราศีกุมนะเจ้าที่เจ้าทางที่ทำงานหรือที่บ้านเนี่ยจะขออะไรก็ขอไปนะมีโอกาสสำเร็จนะลองบอกดู ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงดาวพระเสาร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรนะครับถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีอันนี้ก็ถือว่าไม่เสียนะคำว่าวินาศเป็นเจ้าเรือนวินาศแปลว่าเสียหายแหละไม่คาดคิดไม่คาดฝันเจอเรื่องเซอร์ไพรส์เยอะนะทั้งทางดีและก็ไม่ดีอยู่ที่ว่าในพื้นดวงเนี่ยมีดาวอะไรตั้งรับถ้าในพื้นดวงดาวตั้งรับดีก็เซอร์ไพรส์ดีนะไม่ดีก็ยุ่งยุ่งเอาเป็นว่าไม่ไม่เป็นกาลกินีเนี่ยเขาเรียกว่าดาวพระเสาร์คุมร้ายเนี่ยจะมีความละเอียดมีความมั่นใจทำอะไรก็ดีนะแล้วก็เขาเรียกว่าเวลาทำอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะทำนานแล้วก็ค่อนข้างจะมีความสุขถ้าไม่ได้ไม่ได้มีดาวอะไรมาขัดแย้งนะแล้วก็ไม่ไม่เจอการกินีนะแต่ถ้าเป็นการกินีเนี่ยเขาเรียกวินาศมาทับรักเจอเรื่องจุกจุกจิกจิกทำให้คิดบางคนเนี่ยถึงขนาดที่ว่าเป็นโรคซึมเศร้านะแล้วก็มีทัศนคติในแง่ลบอยู่เป็นประจำอันนี้เรามาระวังหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะได้ไพ่ปรสุรามส่วนใหญ่นะมันมันที่เราเครียดหรือเราวิตกกังวลเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเองอาจจะเป็นในลักษณะของการขาดความรู้นะครับหรือมีปัญหาเพราะการสื่อสารบางสิ่งบางอย่างทำให้เราเองเนี่ยเข้าใจผิดหลงผิดทางที่ดีแล้วถ้ามีเรื่องอะไรที่มันไม่คาดคิดไม่คาดฝันเป็นในสิ่งที่มันยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะก็ถ้าไม่ถึงขั้นที่แบบไม่มองหน้ากันเลยเนี่ยก็ลองถามเขาดูว่าเออ เราทำผิดอะไรคุณถึงอาจไม่ชอบเราหรืออะไรเงี้ยนะเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ไงว่าเอ๊ะคนเราเนี่ย บางคนเขาถือเรื่องนี้บางคนไม่ถือเนาะ บางทีเราอาจจะไปพูดเล่นพูดหยอกเราก็นึกว่าเขาจะไม่ถือแต่ปรากฏเขาถืออะไรเงี้ยก็ทำให้ เคืองกันหรืออะไรกันเนาะในหมู่เพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้เราก็หาโอกาส ว่าเออถ้าเราผิดเผิดอะไรเงี้ยแต่เราต้องรู้สาเหตุก่อนนะ อ่ารู้สาเหตุแล้วเราก็ขอโทษขอโพยกันไปก็ไม่มีอะไรเพราะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากความไม่เข้าใจกันแล้วก็หลงผิดแล้วก็คิดไปเอง เท่านั้นเองที่มันเกิดเรื่องยุ่งๆทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละฮะนะอ่ะแล้วเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรพุธศุกร์อ่านะก็คือนั่นแหละไปเจรจาไปพูดไปคุยซะ นะเพราะคู่นี้เป็นลักษณะเหมือนคู่ทาสเขาก็รับฟังอยู่เหมือนคนในครอบครัวนั่นแหละนะลองไปสื่อสารลองไปคุยกันว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้เกิดเรื่องยุ่งๆมันเกิดจากอะไรนะถ้าเราคุยกันได้อะไรก็ทุกอย่างมันก็จบนะก็อาจจะพุธศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าพูดแล้วมันได้เงินได้ทองด้วยนะก็อาจจะมีลักษณะของสินน้ำใจซื้อ น้ำซื้ออะไรไปฝากนิดๆหน่อยๆเนี่ยแค่นี้ก็โอเคแล้วสำหรับคนที่ไม่ได้แบบโอ้โหเกลียดกันมากนะที่แบบเป็นลักษณะแบบเออเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นอะไรกันอาจจะเข้าใจผิดนิดหน่อยอาจจะซื้อนู่นซื้อนี่ติดไม้ติดมือเขาชอบอะไรก็ซื้อไปนะก็จะช่วยได้นะอ่ะ นะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมสนับสนุนช่องของอาจารย์ผ่านช่องทาง Super Thanks ได้นะครับก็ขอบพระคุณครับรวยๆเฮงๆปังๆครับผมเกตเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ